สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องตาหมานสเต็ปแตกทุกคนนะครับ วิเคราะห์บอลผ่าน YouTube ของแท้ต้องช่องตาหมานสเต็ปแตกเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ ของแท้ต้องช่องตาหมานสเต็ปแตกเท่านั้นนะครับ ทีเด็ดฟุตบอลเจ็ดคู่ครับที่ตาหมานนำมาเสิร์ฟทุกๆวันนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตสดๆใหม่ๆแน่นอนครับ มีโอกาสเปอร์เซ็นต์เข้าสูงแน่นอนครับ ถ้าไม่เชื่อก็ต้องลองมาพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าตาหมานขี้โม้แล้วก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ในส่วนของผลงานเมื่อคืนนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นไปตามเป้าเหมือนเดิมนะครับฟุตบอลสดฟุตบอล วี ไอ พี ครับที่ตาหมานคัดให้ไปในกลุ่มนะครับเรียกได้ว่าทำเงินเหมือนเดิมครับตัว วี ไอ พี ครับเรียกได้ว่ากินเงินตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับยิงขาดครับเรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบครับส่วนฟุตบอลสดครับหกไม้ติดครับเมื่อวานนี้ครับเรียกได้ว่าฟอร์ม top form จริงๆครับหากท่านใดนะครับไม่เชื่อนะครับให้มาพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าตาหมานขี้โม้นะครับให้ตามมาที่ใต้วิดีโอได้เลยนะครับตาหมานทิ้งลิงก์แล้วก็ทิ้งไลน์แอดไว้ให้เรียบร้อยเลยครับมาบวกด้วยกันนะครับแอดเข้ามาครับแล้วก็ทักเข้ามาครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับมาอิ่มหนำสำราญไปด้วยกันครับตาหมานรออยู่ครับรับประกันคุณภาพคับแก้วแน่นอนครับในส่วนของวันนี้ครับวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับเรียกได้ว่าฟุตบอลลีกใหญ่ๆครับกลับมาเตะกันเยอะเลยครับเรียกได้ว่าเป็นโค้งสุดท้ายครับของทางลีกใหญ่ๆนะครับจะได้บทสรุปแล้วครับว่าทีมใดจะเป็นแชมป์ครับของลีกต่างๆนะครับวันนี้ตาหมานก็จะพาไปเที่ยวที่ลาลิกาสเปนครับกาโชซิลาอิตาลีพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับและปิดท้ายที่ลีกของเนเธอร์แลนด์นะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนครับรับประกันแน่นอนครับก่อนที่เราจะไปฟังทัศนะนะครับแล้วก็ข้อมูลเชิงลึกต่างๆนะครับตาหมานมีกลุ่มดีๆมาแนะนำเหมือนเดิมนะครับเป็นกลุ่มฟุตบอลของตาหมานเองครับในกลุ่มก็จะมีการแจกชุดฟุตบอลโครงการฟุตบอลสดฟุตบอลเดี่ยวนะครับมีเสิร์ฟทั้งวันแน่นอนครับและยิ่งไปกว่านั้นครับในกลุ่มยังมีการแจกตัว วี ไอ พี ครับตัวนี้มีโอกาสเปอร์เซ็นต์เข้าสูงแน่นอนครับมีแจกเฉพาะในกลุ่มเท่านั้นนะครับแถมตัว วี ไอ พี ครับที่ตาหมานให้ไปครับยังมีการประกันบอลตายให้ด้วยครับถ้าไม่สามารถทำเงินได้รุ่งเช้ามาสามารถเคลมเงินคืนได้เลยนะครับในกลุ่มของเราครับก็ยังมีกิจกรรมดีๆครับมีเสื้อฟุตบอลที่สวยครับเกรดพรีเมียมนะครับคอยแจกให้สมาชิกภายในกลุ่มนะครับให้ไว้ไปใส่ฉีดทีมตัวเองรักได้เลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าหน้าช่องนั้นเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับของแท้เนื้อแท้ครับอยู่ที่ในกลุ่มฟุตบอลของเรานะครับฟุตบอลสดฟุตบอล วี ไอ พี ครับที่ตาหมานให้ไปครับรับประกันคุณภาพครับแก้วแน่นอนครับหากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเข้าร่วมกลุ่มของตาหมานนะครับให้ดูที่ใต้วิดีโอได้เลยนะครับตาหมานทิ้งลิงก์แล้วก็ทิ้งไลน์แอดให้เรียบร้อยแล้วครับตรงที่ปักหมุดนะครับแอดเข้ามาครับทักเข้ามาได้เลยครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับแล้วก็มาอิ่มหนำสำราญไปด้วยกันนะครับลืมบอกไปนะครับในการเข้าร่วมกลุ่มของตาหมานไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับฝากประชาสัมพันธ์บอกต่อเพื่อนๆให้ด้วยนะครับให้ติดตามช่องของตาหมานสเต็ปแตกเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเจ็ดทีเด็ดครับที่ตาหมานนำมาเสิร์ฟทุกๆวันนะครับเพื่อไว้ไปใช้ในการลงทุนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มที่เกมคู่แรกเลยเลยกันนะครับ เกมคู่แรกครับไปที่ลาลิกาสเปนครับเป็นเกมระหว่างบาร์เซโลนาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนบียาร์เรอัลครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาเที่ยงคืนตรงครับซึ่งบาร์ซ่าน่าจะคว้าแชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านครับอย่างบาร์ซ่าตอนนี้ครับอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางนะครับแข่งไป สามสิบหก นัดมีอยู่ แปดสิบห้า แต้ม ชนะ ยี่สิบเจ็ด เสมอ สี่ แพ้ ห้า เรียกได้ว่าบาร์ซ่าก็รับแชมป์เป็นที่เรียบร้อยแน่นอนครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับอย่างเบียร์ริวครับตอนนี้อยู่อันดับที่ ห้า ครับ แข่งไป สามสิบหก นัดมี หกสิบสี่ แต้ม ชนะ สิบแปด เสมอ สิบ แล้วก็แพ้ แปด ครับ เรียกได้ว่ายังมีลุ้นที่จะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้วยใหญ่ของฤดูกาลหน้าอยู่นะครับ เกมนี้ครับต้องเต็มที่แน่นอนครับสำหรับเบียร์ริวผู้มาเยือนครับส่วนทางด้าน head to head ที่เคยเจอกัน ห้า เกมหลังสุดนะครับเป็นบาร์ซ่าชนะได้ สี่ ครับเบียร์ริวชนะได้ หนึ่ง แล้วก็ไม่เคยเสมอกัน เกมล่าสุดที่เคยเจอกันในเลกแรกก็เป็นเบียร์ริวครับเปิดบ้านแพ้กับบาร์ซ่าไป ห้า ประตูต่อหนึ่งครับทำให้เกมนั้นบาร์ซ่าเก็บ สาม แต้มเต็มไปได้ก่อนนะครับ ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านบาร์ซ่าครับห้าเกมหลังสุดชนะสามครับแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งครับฟอร์มถือว่าดีใช้ได้อยู่นะครับเกมล่าสุดครับก็บุกไปเยือนเอสปันยอนครับเก็บชัยชนะไปได้ สองศูนย์ ครับทำให้เก็บสามแต้มเต็มและคว้าแชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับส่วนทางด้านบียาริวครับห้าเกมหลังสุดบุกก็ชนะสี่เลยครับแพ้หนึ่งเท่านั้นฟอร์มถือว่าสวยหรูสุดๆครับสี่นัดล่าสุดนั้นชนะรวดครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มเลกาเนสไป สามศูนย์ ครับเก็บสามแต้มเต็มแล้วมีความมั่นใจแน่นอนครับ ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของเจ้าบ้านมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูใช้เป็นเชสนี่ครับแบ็คขวาจะเป็นเอริกกาเซียแบ็คซ้ายใช้เป็นเกอราร์ดมาตินครับเซนเตอร์แบ็กสองคนใช้เป็นอาราโฮครับยืนคู่กับคริสเตนเซนครับที่สลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามได้แล้วนะครับส่วนแดนกลางสองคนใช้เป็นแฟรงกี้เดยองครับยืนคู่กับเปรดี้ครับปีกขวาจะเป็นยาเมาครับไอ้หนุ่มรูปหล่อจากยะลานะครับส่วนปีกซ้ายจะเป็นลาฟินยาหน้าต่ำใช้เป็นดานี่โอโมครับส่วนหน้าเป้าใช้เป็นเลวานดอฟสกี้ครับที่สลัดอาการบาดเจ็บและฟิตกลับมาลงสนามได้แล้วนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับอย่างบียาริวครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูใช้เป็นจูเนียร์ครับแบ็คขวาจะเป็นนาวาโลครับแบ็คซ้ายจะเป็นปาเดซ่าครับเซนเตอร์แบ็คใช้เป็นโลแกนคอสตายืนคู่กับฮวนฟอยแดนกลางสองคนใช้เป็นดานี่ปาเจโร่ครับยืนคู่กับเกครับปีกซ้ายใช้เป็นปีโน่ครับปีกขวาใช้เป็นเปเป้หน้าต่ำวันนี้เป็นหน้าที่ของบีน่าครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นอาโยเซ่เปเรสครับกองหน้าตัวเก่งลงกระสู้ตะข่ายทีมเจ้าบ้านในวันนี้ครับแฮนดิแคปเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นเจ้าบ้านครับอย่างบาร์เซโลนาเป็นต่อที่ ศูนย์จุดห้า ครับเกมนี้ครับตะหมานมองว่าบาร์ซ่าได้แชมป์ไปแล้วครับเกมนี้พวกเขาน่าจะไม่จริงจังอะไรมากมายครับซึ่งต่างจากเบียริวครับทีมเยือนครับที่ต้องการสามแต้มอยู่นะครับเพราะว่าต้องการลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับเกมนี้แนะนำเชียร์ไปทางทีมเยือนดีกว่าครับเพราะว่าแรงจูงใจค่อนข้างสูงครับลองมาเลยครับ ศูนย์จุดห้า ครับสำหรับเบียริวครับไปที่สกอร์สูงนะครับคาดว่าจะยิงกันเยอะครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับเบียริวครับ ส่วนเกมคู่ถัดไปครับก็ยังอยู่ที่ลาลิก้าสเปนนะครับเป็นเกมระหว่างเซบีย่าครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเรอัลมาดริดครับราชันชุดขาวนะครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาเที่ยงคืนตรงครับซึ่งอกหักรักคุดครับจากการพลาดแชมป์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเรอัลมาดริดครับมาดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านครับอย่างเซบีย่าตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสี่นะครับแข่งไปสามสิบหกนัดมีอยู่สี่สิบเอ็ดแต้มชนะสิบเสมอสิบเอ็ดแล้วก็แพ้สิบห้านะครับส่วนทางด้านเรอัลมาดริดครับตอนนี้อยู่อันดับที่สองของตารางนะครับแข่งไปสามสิบหกนัดมีอยู่เจ็ดสิบแปดแต้มชนะยี่สิบสี่เสมอหกแพ้หกครับเรียกได้ว่าถ้าดูจากตารางคะแนนก็เป็นเรอัลมาดริดที่ดูดีกว่านะครับตอนนี้นะครับ Head to Head ที่เคยเจอกันห้าเกมหลังสุดครับเป็นเซบีย่าชนะได้ศูนย์ครับมาดริดชนะได้สี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมครับส่วนเกมล่าสุดที่เคยเจอกันในเลกแรกก็เป็นมาดริดครับเปิดบ้านถล่มเซบีย่าไปได้สี่ต่อสองครับเกมนั้นก็ทำให้มาดริดเก็บสามแต้มเต็มไปได้นะครับ ทางด้านฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของสองทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างเซบีย่าห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเท่านั้นครับแพ้สองเสมอสองฟอร์มถือว่าโดยรวมนั้นแย่สุดๆครับแต่เกมล่าสุดดันฟอร์มดีครับเปิดบ้านชนะอารัสปามัดไปได้ หนึ่งศูนย์ ครับเก็บสามแต้มเต็มและรอดชั้นปลอดภัยแน่นอนครับส่วนทางด้านเรอัลมาดริดครับผลงานห้านัดหลังสุดครับพวกเขาชนะสามครับแพ้สองแล้วก็ไม่มีเสมอครับเรียกได้ว่าชนะกับแพ้สลับกันเลยนะครับเกมล่าสุดก็ฟอร์มดีครับเปิดบ้านชนะมายอร์กาไปได้ สองหนึ่ง ครับเก็บสามแต้มเต็มมาได้ครับสำหรับตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของเจ้าบ้านมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับวันนี้ครับผู้รักษาประตูใช้เป็นนีแลนด์ครับแบ็คขวาจะเป็นซานเชสแบ็คซ้ายจะเป็นคาโมน่าครับเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นเบเบ้ครับยืนคู่กับซาลาดแดนกลางสองคนจะเป็นอาโรเม่ครับยืนคู่กับโลกอนกา ปีกขวาจะเป็นซูโซปีกซ้ายจะเป็นลายาบิกิโน่ครับหน้าต่ำวันนี้เป็นหน้าที่ของดาบริวโซครับส่วนหน้าเป้าใช้เป็นอาวาโลกาเซียพาสกาลครับกองหน้าตัวเก่งของทีมลงล่าตะข่ายนะครับในวันนี้ครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับอย่างเรอัลมาดริดครับนำมาโดยอันเชลอตตินะครับผู้จัดการทีมมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับวันนี้ครับผู้รักษาประตูใช้เป็นชีโบโกตัวครับแบ็คขวาจะเป็นวาเวเด้ครับแบ็คซ้ายจะเป็นกาเซียเซนเตอร์แบ็กตัวกลางใช้เป็นดาวรุ่งทั้งสองคนเลยครับคือลาอูอาเซนซิโอยืนคู่กับจาขอบลามนนะครับแดนกลางสองคนใช้เป็นดานี่เซบายอสครับยืนคู่กับลูก้าโมดิชปีกซ้ายจะเป็นเบลลิงแฮมครับปีกขวาจะเป็นอาดากูแลครับหน้าเป้าสองคนจะเป็นคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับยืนคู่กับเอนดริกครับไอ้หนุ่มจากบราซิเลียนนะครับแฮนดิแคปเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นเรอัลมาดริดครับผู้มาเยือนนะครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดห้า นะครับเกมนี้ครับตะหมานมองว่าครับเซบีย่าครับยังไม่อยู่รอดปลอดภัยเท่าไหร่นะครับเกมนี้ต้องเน้นแน่นอนครับเพราะว่าเล่นได้เล่นในบ้านด้วยครับเก็บสามแต้มเต็มวันนี้เพื่อการันตีว่าอยู่รอดปลอดภัยนะครับแนะนำเชียร์ไปเลยครับเจ้าบ้านอย่างเซบีย่าครับลองมาเลยครับ ศูนย์จุดห้า ไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่ายิงกันน้อยครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับเซบีย่าครับส่วนเกมคู่ถัดไปครับข้ามมาที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันบ้างนะครับเป็นเกมระหว่างปาม่าครับเปิดบ้านรับการมาเยือนนาโปลีครับทีมกำลังลุ้นแชมป์อยู่ตอนนี้นะครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับตามเวลาบ้านเรานะครับมาดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านอย่างปาม่าครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบหกนะครับแข่งไปสามสิบหกนัดมีอยู่สามสิบสองแต้มชนะหกเสมอสิบสี่แพ้สิบหกครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างนาโปลีตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงอยู่ของตารางนะครับอยู่อันดับที่หนึ่งครับแข่งไปสามสิบหกนัดมีอยู่เจ็ดสิบแปดแต้มชนะยี่สิบสามเสมอเก้าแพ้สี่ครับเรียกได้ว่าฟอร์มนาโปลีดูดีกว่าครับในตารางคะแนนนะครับ เฮดทูเฮดที่เคยเจอกันห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นปาม่าชนะสองครับนาโปลีชนะสามแล้วก็เสมอไปศูนย์เกมนะครับส่วนเกมล่าสุดที่เคยเจอกันในเลกแรกก็เป็นนาโปลีครับเปิดบ้านชนะปาม่าไปได้ สองหนึ่ง ครับเก็บสามแต้มเต็มไปได้ก่อนนะครับ ทางด้านฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของสองทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งครับเสมอสองแพ้สองครับฟอร์มช่วงหลังนั้นไม่ดีครับแพ้สองนัดติดเลยนะครับเกมล่าสุดครับก็บุกไปเยือนเอมโปลีครับโดนเอมโปลีอัดมา สองหนึ่ง ครับทำให้พลาดแต้มไม่น่าเสียดายครับสำหรับปาม่านะครับทางด้านนาโปลีครับห้าเกมหลังสุดผลงานชนะสี่เลยครับแล้วก็เสมอหนึ่งครับไม่มีแพ้ครับฟอร์มดีไฉไลสุดๆครับสำหรับนาโปลีนะครับเกมล่าสุดครับก็เปิดบ้านเสมอกับเจนัวไป สองสอง ครับเกมนั้นก็ทำให้พลาดสามแต้มไปครับได้แค่หนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับทางด้านตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของปาม่าครับมาในระบบ สาม ห้า สอง วันนี้ผู้รักษาประตูใช้เป็นซูซูกิครับผู้รักษาประตูทีมชาติญี่ปุ่นนะครับเซนเตอร์แบ็กสามคนครับใช้เป็นเดลปาโต้ครับลีโอนี่แล้วก็มีวาเลนติครับวิงขวาจะเป็นเฮอร์นันครับวิงซ้ายจะเป็นวาเลรี่แดนกลางสามคนประกอบด้วยเกอิต้าครับโซฟแล้วก็มีโอลีจิก้านะครับส่วนหน้าเป้าสองคนใช้เป็นบอนนี่ครับยืนคู่กับปาลากิโน่ครับกองหน้าตัวเก่งของทีมลงล่าตะข่ายพร้อมกันเลยครับวันนี้นะครับทางด้านผู้มาเยือนครับอย่างนาโปลีครับมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้นะครับผู้รักษาประตูใช้เป็นอเล็กเมเลตครับแบ็กขวาจะเป็นดีลอเรนโซแบ็กซ้ายจะเป็นสปิโนล่าเซนเตอร์แบ็กสองคนใช้เป็นโอลิเวล่าครับยืนคู่กับลามานี่ครับแดนกลางสามคนประกอบด้วยแม็กโทมิเน่ครับโรบอตกาแล้วก็มีอังกิซ่าครับปีกซ้ายจะเป็นลาปัสโตลี่ครับปีกขวาจะเป็นโปลาติโน่ครับและหน้าเป้าจะเป็นโรเมโลตูกากูครับเจ้าตู้เย็นครับลงล่าตะข่ายในวันนี้นะครับแฮนดิแคปเกมคู่นี้ครับเปิดมาเป็นนาโปลีครับทีมเยือนครับบุกมาเป็นต่อที่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับเกมนี้ครับตะหมานมองว่าครับนาโปลีกำลังลุ้นแชมป์อยู่นะครับเพราะว่าเกมนี้ก็สะดุดไม่ได้แน่นอนครับต้องเก็บชัยชนะอย่างเดียวครับเพื่อคว้าแชมป์นะครับแนะนำเชียร์ไปเลยครับทีมเยือนครับอย่างนาโปลีครับเพราะว่ามีแรงจูงใจค่อนข้างสูงครับต่อไปเลยครับ หนึ่งจุดศูนย์ ครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าจะยิงกันเยอะแน่นอนครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับนาโปลีครับ ส่วนเกมคู่ถัดไปครับก็ยังอยู่ที่กันโชซิลาอิตาลีนะครับเป็นทีมอันดับสองของตารางอย่างอินเตอร์มิลานนะครับเปิดบ้านรับการเยือนลาซิโอเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับเป็นเกมที่น่าดูอย่างยิ่งเลยนะครับ มาดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สองครับแข่งไปสามสิบหกนัดมีอยู่เจ็ดสิบเจ็ดแต้มชนะยี่สิบสามเสมอแปดแพ้ห้าครับส่วนทีมเยือนอย่างลาซิโอตอนนี้อยู่อันดับที่ห้านะครับแข่งไปสามสิบหกนัดมีอยู่หกสิบสี่แต้มชนะสิบแปดเสมอสิบแพ้แปดครับเรียกได้ว่าดูจากตารางคะแนนแล้วก็เป็นอินเตอร์มิลานที่ดูดีกว่าครับเพราะกำลังลุ้นแชมป์อยู่ณขณะนี้ครับ ทางด้าน head to head ที่เคยเจอกันห้าเกมหลังสุดครับอินเตอร์ชนะสี่ครับลาซิโอไม่เคยชนะอินเตอร์ได้เลยครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมครับส่วนเกมเลกแรกที่เคยเจอกันก็เป็นอินเตอร์ครับเปิดบ้านชนะลาซิโอไปได้ สองศูนย์ ครับเก็บสามแต้มเต็มไปได้ก่อนครับในเกมนัดนั้นนะครับ ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของสองทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านอินเตอร์ครับห้าเกมหลังสุดชนะสามครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับฟอร์มถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับเกมล่าสุดก็บุกไปเยือนโตริโน่ครับเก็บชัยชนะมาได้ สองศูนย์ ครับเก็บสามแต้มเต็มและมีความมั่นใจแน่นอนครับสำหรับอินเตอร์มิลานนะครับเจ้าบ้านส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างลาซิโอครับห้าเกมหลังสุดชนะสองครับเสมอสองแพ้หนึ่งครับฟอร์มก็ถือว่าใช้ได้นะครับแพ้ชนะสลับกันนะครับส่วนเกมล่าสุดครับก็ทำได้แค่เสมอครับเปิดบ้านเสมอกับยูเวนตุสไป หนึ่งหนึ่ง ครับทำให้เกมนั้นแบ่งไปทีมละหนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานมาในระบบ สาม ห้า สอง ผู้รักษาประตูใช้เป็นโจเซฟแมตติเนสครับเซนเตอร์แบ็กสามคนใช้เป็นบีเซกครับวานเดอร์ไวแล้วก็มีบัสโตนี่ครับวิงขวาจะเป็นดาเมียนครับวิงซ้ายจะเป็นอากุสโตแดนกลางสามคนประกอบด้วยเซเลฟกี้ครับอัสซานีแล้วก็มีเซเลนกี้ครับส่วนหน้าเป้าสองคนครับเป็นหน้าที่ของคอเรอาครับยืนคู่กับเทเลมี่ครับกองหน้าตัวเก่งของทีมลงล่าตะข่ายในวันนี้นะครับ ทางด้านผู้มาเยือนครับอย่างลาซิโอมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูใช้เป็นเมนเดสแบ็คขวาจะเป็นมาลูซิกครับแบ็คซ้ายจะเป็นเปเลกินี่ครับเซนเตอร์แบ็กสองคนจะเป็นโรมาโนลี่ครับยืนคู่กับมาริโอกีล่าครับแดนกลางสองคนจะเป็นโลเวลล่าครับยืนคู่กับเกนดูซี่ปีกซ้ายจะเป็นซักคันยี่ครับปีกขวาจะเป็นอิซักเซนหน้าต่ำวันนี้จะเป็นบาชิลูครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นคาสเตเลนอสครับกองหน้าตัวเก่งของทีมลงล่าตะข่ายในวันนี้นะครับ แฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาเป็นอินเตอร์มิลานเจ้าบ้านครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับเกมนี้ครับตาหมานมองว่าต่อเยอะไปนะครับเพราะว่าในการเจอกันมาชนะก็ชนะไม่ขาดครับลาซิโอก็ต้องการแต้มเหมือนกันเพราะว่าต้องไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแนะนำเชียร์ไปทางทีมเยือนดีกว่าครับลาซิโอครับลองมาเลยครับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าจะยิงกันเยอะแน่นอนครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับลาซิโอครับ ส่วนคู่ถัดไปครับข้ามไปที่บิ๊กแมตช์ของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นเกมระหว่างทีมอันดับสองของตารางอย่างอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านรับการเยือนทีมอันดับสามของตารางอย่างนิวคาสเซิลนะครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับเรียกได้ว่าเป็นเกมที่น่าดูอีกหนึ่งเกมเลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับทางด้านตารางคะแนนนะครับทีมเจ้าบ้านครับอย่างอาร์เซนอลตอนนี้อยู่อันดับที่สองครับแข่งไปสามสิบหกนัดมีอยู่หกสิบแปดแต้มชนะสิบแปดเสมอสิบสี่แพ้สี่ครับทางด้านนิวคาสเซิลตอนนี้อยู่อันดับที่สามครับแข่งไปสามสิบหกนัดมีอยู่หกสิบหกแต้มชนะยี่สิบเสมอหกแพ้สิบครับดูจากตารางคะแนนแล้วอาร์เซนอลที่ดูดีกว่านะครับแม้ว่าคะแนนจะห่างกันแค่สองคะแนนเท่านั้นนะครับส่วนทางด้าน head to head ที่เคยเจอกันห้าเกมหลังสุดครับเป็นอาร์เซนอลชนะหนึ่งครับนิวคาสเซิลชนะสี่แล้วก็เสมอไปศูนย์เกมนะครับเกมล่าสุดที่เคยเจอกันในเลกแรกก็เป็นนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านชนะอาร์เซนอลไปได้ สองศูนย์ เก็บสามแต้มเต็มไปได้ก่อนครับ ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของสองทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านอาร์เซนอลครับห้าเกมหลังสุดเสมอสองครับแพ้สามฟอร์มไม่ดีเลยนะครับไม่มีชัยชนะเลยครับเกมล่าสุดก็บุกไปเยือนลิเวอร์พูลครับที่ได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยเลยครับเสมอกันไป สองสอง เกมนั้นก็แบ่งไปทีละหนึ่งแต้มนะครับทางด้านนิวคาสเซิลครับห้าเกมหลังสุดชนะสามครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับฟอร์มก็ขึ้นลงขึ้นลงครับแต่ว่าโดยรวมก็ยังดูดีนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านครับเอาชนะเชลซีไปได้ สองศูนย์ ครับเก็บสามแต้มเต็มแล้วมีความมั่นใจแน่นอนครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับมาในระบบ สี่ สาม สาม ลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าผู้รักษาประตูจะเป็นดาวิดรายาครับแบ็คขวาจะเป็นเบนไวท์แบ็คซ้ายจะเป็นสเคลลี่เซนเตอร์แบ็คสองคนจะเป็นซาลิบาครับยืนคู่กับกีวอร์ครับแดนกลางสามคนใช้เป็นโอเดกาดครับปาเตแล้วก็มีโมเรโน่ครับปีกขวาจะเป็นซาก้าปีกซ้ายจะเป็นมาติเนลลี่และหน้าเป้าใช้เป็นทอสซาครับยืนเป็นกองหน้าจำเป็นไปก่อนนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนครับอย่างนิวคาสเซิลครับในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูใช้เป็นนิกโป๊ปครับเซนเตอร์แบ็กสามคนใช้เป็นบอตแมนครับฟาเบียนแชร์แล้วก็มีแดนเบิร์นครับปีกซ้ายจะเป็นลิวาเมนโตปีกขวาจะเป็นจาคอบเมอร์ฟี่กองกลางสองคนใช้เป็นโตนาลี่ครับแล้วก็กิมาไลท์นะครับแดนหน้าสามคนครับฝั่งซ้ายจะเป็นแฮฟวี่บานครับฝั่งขวาจะเป็นแอนโทนีกอร์ดอนส่วนหน้าเป้าจะเป็นอเล็กซานดาอิซักครับกองหน้าตัวเก่งดาวซันโวของทีมลงล่าตะข่ายนะครับ แฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาเป็นอาร์เซนอลเจ้าบ้านเป็นต่อที่ ศูนย์จุดห้า นะครับเกมนี้ครับตาหมานมองว่าครับอาร์เซนอลนั้นเป็นทีมที่ไม่ได้ลุ้นอะไรนะครับเพราะว่าไม่มีถ้วยอะไรให้ลุ้นนะครับเกมนี้แนะนำเชียร์ทางนิวคาสเซิลดีกว่าครับเพราะต้องการรักษาพื้นที่ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับมีแรงจูงใจสูงกว่าครับแนะนำนิวคาสเซิลครับลองมาเลยครับ ศูนย์จุดห้า ไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่าจะยิงกันน้อยครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับนิวคาสเซิลครับ ส่วนเกมคู่ถัดไปครับข้ามไปที่ลีกของฮอลแลนด์กันบ้างนะครับเป็นเกมระหว่างสปาร์ตาลอตเตอร์ดัมครับเปิดบ้านรับการเยือนจ่าฝูงณขณะนี้อย่าง พี เอส วี ไฮโดเฟนนะครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับเตะไวมากๆครับ ดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านครับอย่างสปาร์ตาลอตเตอร์ดัมนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบเอ็ดอยู่กลางตารางครับแข่งไปสามสิบสามนัดมีอยู่สามสิบเก้าแต้มชนะเก้าเสมอสิบสองแพ้สิบสองครับทางด้านทีมเยือนครับ พี เอส วี ครับตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงของตารางนะครับอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปสามสิบสามนัดมีอยู่เจ็ดสิบหกแต้มชนะยี่สิบสี่เสมอสี่แพ้ห้าครับเรียกได้ว่าดูจากตารางคะแนนแล้วก็เป็น พี เอส วี ที่ดูดีกว่านะครับเพราะว่าต้องการลุ้นแชมป์อยู่ณขณะนี้นะครับ Head to Head ที่เคยเจอกันห้าเกมหลังสุดครับสปาร์ตักครับชนะศูนย์ครับแล้วก็ พี เอส วี ชนะได้ห้าเลยครับไม่เคยเสมอด้วยครับเรียกได้ว่าในการเจอกันทีไรครับเสร็จ พี เอส วี ทุกรอบนะครับส่วนการเจอกันนั้นล่าสุดครับในเลกแรกก็เป็น พี เอส วี ครับเปิดบ้านชนะสปาร์ตักรอตเตอร์ดัมไปได้ สองหนึ่ง ครับเก็บสามแต้มเต็มไปได้ครับในเกมนั้นนะครับทางด้านฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของสองทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านครับห้าเกมหลังสุดชนะสองครับเสมอสองแพ้หนึ่งครับฟอร์มก็ถือว่าขึ้นๆลงๆนะครับยังไม่แน่นอนเท่าไหร่นะครับเกมล่าสุดก็บุกไปเยือนอูเทคครับทำได้แค่แบ่งแต้มกันไปหนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับเพราะว่าเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ครับทางด้าน พี เอส วี ครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะห้าเลยครับไม่มีเสมอไม่มีแพ้ครับฟอร์มถือว่าดีสุดๆนะครับโหดสัสๆครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านครับถล่มฮิราเคิลไปได้ สี่หนึ่ง ครับเก็บสามแต้มเต็มและได้นำเป็นจ่าฝูงณขณะนี้นะครับตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของเจ้าบ้านในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูใช้เป็นโอลี่ครับแบ็คขวาจะเป็นบากาลี่แบ็คซ้ายจะเป็นคันจินครับเซนเตอร์แบ็กสองคนใช้เป็นยังครับยืนคู่กับเอนเดอร์เซนนะครับแดนกลางสามคนประกอบด้วยเฮนเดอร์สันครับซีเซลแล้วก็มีเคเมนนะครับปีกขวาจะเป็นแวนเดอร์บาเกนนะครับปีกซ้ายจะเป็นนัสซูหน้าเป้าจะเป็นโทบัสลัสซีเลนนะครับกองหน้าตัวเก่งของทีมลงล่าตะข่ายนะครับ ตัวผู้เล่นทำทีมเยือนนะครับมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับ พี เอส วี ไอนโดเฟนผู้รักษาประตูจะเป็นวอเตอร์เบติเตสนะครับแบ็คขวาจะเป็นซีโนเดสครับแบ็คซ้ายจะเป็นจูเนียร์เซนเตอร์แบ็กสองคนจะเป็นบัสกาลี่ครับยืนคู่กับฟลามิงโกแดนกลางสามคนประกอบด้วยทิวแมนนะครับเวอร์แมนแล้วก็มีซาบาลี่ครับปีกซ้ายจะเป็นโนแลงครับปีกขวาจะเป็นอีวานโปลิสิตนะครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นลุคเดยองกองหน้าตัวเก่าของทีมลงล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้ครับ แฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นทีมเยือนอย่าง พี เอส วี ไอนโดเฟนครับเป็นต่อที่ สองจุดศูนย์ ครับเห็นราคาเปิดมาอย่างนี้แล้วยิ้มกิ่มแน่นอนครับ พี เอส วี ไอนโดเฟนครับเจอกันทีไรครับไม่เคยชนะขาดครับแต่ว่าคิดว่าจะชนะแน่นอนครับแนะนำเชียร์ไปทางทีมเจ้าบ้านด้วยครับลองมาเลยครับ สองจุดศูนย์ ครับอย่างน้อยก็แพ้แค่ลูกเดียวครับได้ตังค์แน่นอนครับแนะนำเชียร์ไปเลยครับสปาร์ตักรอตเตอร์ดัมครับลองมาเลยครับ สองจุดศูนย์ ไปที่สกอร์สูงครับคาดว่ายิงกันเยอะแน่นอนครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับสปาร์ตักรอตเตอร์ดัมนะครับไปดูคู่สุดท้ายครับที่เราจะหยิบยกมาคุยกันในค่ำคืนนี้นะครับเป็นเกมระหว่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับทีมดังของฮอลแลนด์นะครับเปิดบ้านรับการเยือน เอฟ ซี ทเวนเต้เกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเหมือนกันนะครับ ดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านอย่างอาแจกตอนนี้อันดับที่สองครับแข่งไปสามสิบสามนัดมีอยู่เจ็ดสิบห้าแต้มชนะยี่สิบสามเสมอหกแพ้สี่ครับเรียกได้ว่าตามจ่าฝูงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับเบียดแย่งลุ้นแชมป์กันอย่างมันเลยครับ ส่วนทเวนเต้ครับทีมเยือนอยู่อันดับที่หกครับแข่งไปสามสิบสามนัดมีอยู่ห้าสิบสี่แต้มชนะสิบห้าเสมอเก้าแพ้เก้าถ้าดูจากตารางคะแนนแล้วก็เป็นอาแจกครับเจ้าบ้านที่ดูดีกว่านะครับในตารางคะแนนนะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดครับ head to head ที่เคยเจอกันมานะครับอาแจกชนะสองทเวนเต้ชนะสองแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมครับส่วนนัดล่าสุดที่เคยเจอกันก็เป็นทเวนเต้ครับเปิดบ้านเสมอกับอาแจกไป สองสอง ในเกมเลกแรกทำให้เกมนั้นก็แบ่งไปทีมมาหนึ่งแต้มเท่านั้นครับ ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของสองทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านครับห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งครับเสมอสองแพ้สองครับฟอร์มก็ถือว่าขึ้นลงๆนะครับเอาแน่นอนไม่ได้เลยครับอาแจกครับเกมล่าสุดครับก็บุกไปเสมอกับโกนิเก้น สองสองครับทำให้พลาดแต้มไปอย่างน่าเสียดายนะครับในเกมนัดนั้นนะครับส่วนทางด้านทเวนเต้ครับห้าเกมหลังสุดชนะสองครับแพ้สองเสมอหนึ่งครับฟอร์มก็ถือว่าขึ้นลงขึ้นลงเหมือนกันนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้กับอักมาไป สามสอง ครับพลาดแต้มอย่างน่าเสียดายเช่นกันนะครับสำหรับทเวนเต้ครับ ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของเจ้าบ้านมาในระบบ สี่ สาม สาม วันนี้ผู้รักษาประตูจะเป็นเพสเวอร์ครับแบ็คขวาจะเป็นโลซ่าแบ็คซ้ายจะเป็นมิกิโอครับเซนเตอร์แบ็กสองคนจะเป็นซูตาโร่ครับยืนคู่กับฮาโตะแดนกลางสามคนประกอบด้วยฟิชจิมครับยืนคู่กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็มีเทเลอร์ฝั่งซ้ายนะครับปีกขวาจะเป็นตาโอเล่ครับปีกซ้ายจะเป็นมิก้ากอตนะครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นไบอันบ๊อบบี้ครับกองหน้าตัวเก่งของทีมน้องตาข่ายครับเจ้าลิงคิงคองนะครับ ทางด้านตัวผู้เล่นของทีมเยือนนะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับทเวนเต้ผู้รักษาประตูจะเป็นอันเนสเตลครับแบ็คขวาจะเป็นวันเดอร์ลุนนะครับแบ็คซ้ายจะเป็นไคเปอร์ครับเซนเตอร์แบ็คใช้เป็นโฮเวเบกครับยืนคู่กับไฮเกอร์ครับแดนกลางสองคนจะเป็นซีดีเล็กครับยืนคู่กับโคโลปีกซ้ายจะเป็นแรปครับปีกขวาจะเป็นแดนนี่ลอตครับหน้าต่ำนี้จะเป็นสติลจินครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นวอฟวิงเกิลครับกองหน้าตัวเก่งของทีมลงลาดตะข่ายนะครับ แฮนดิแคปเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นอาแจกเจ้าบ้านเป็นต่อที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า นะครับเกมนี้ครับตาหมานมองว่าครับในการเจอกันทีไรครับอาแจกมักทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนะครับเวลาเจอทเวนเต้ครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับขอแนะนำเชียร์ไปทางทีมเยือนดีกว่าครับอย่างทเวนเต้ครับลองมาครับ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าจะยิงกันเยอะแน่นอนครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับทเวนเต้ครับก็จบครบเป็นที่เรียบร้อยครับเจ็ดคู่ทีเด็ดที่ตาหมานนำมาวิเคราะห์ให้ครับเดี๋ยวมาสรุปกันอีกหนึ่งรอบด้วยกันครับว่าให้อะไรกันไปบ้างนะครับเกมคู่แรกครับไปที่ลาลิกาสเปนครับเป็นเกมระหว่างบาร์ซ่าครับเปิดบ้านรับกับเมียนเบียริวเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาเที่ยงคืนตรงครับให้เชียร์ไปทางเบียริวทีมเยือนนะครับลองมาเลยครับ ศูนย์จุด จุดห้า ไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าเกมนี้จบที่เสมอกันไปสองประตูต่อสองครับส่วนเกมคู่ที่สองครับเป็นเซบีย่าครับเปิดบ้านรับกำเยียนเรอัลมาดริดครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาเที่ยงคืนตรงเหมือนกันครับให้เชียร์ไปทางเซบีย่าเจ้าบ้านครับรองมาเลยครับ ศูนย์จุดห้า ให้ไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่าจะยิงกันน้อยครับสกอร์ที่คาดครับ ศูนย์ศูนย์ ครับเกมคู่นี้ครับส่วนเกมคู่ที่สามครับเป็นที่คันโชซิลาอิตาลีครับเป็นเกมระหว่างปาม่าครับเปิดบ้านรับกำเยียนนาโปลีเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับเชียร์ไปทางทีมเยือนครับนาโปลีครับตอบเลยครับ หนึ่งจุดศูนย์ ไปที่สกอร์สูงครับคาดว่านาโปลีจะบุกมาชนะได้สี่ประตูต่อศูนย์นะครับคู่ที่สี่ครับเป็นเกมระหว่างอินเตอร์มิลานเปิดบ้านรับกำเยียนลาซิโอเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับให้ลองมาที่ลาซิโอครับราคา หนึ่งจุดศูนย์ ครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่ายิงกันเยอะแน่นอนครับเกมคู่นี้จะจบที่เสมอกันไปสามประตูต่อสามครับเกมคู่ต่อไปครับไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านรับกำเยือนนิวคาสเซิลเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับให้เชียร์ไปทางนิวคาสเซิลทีมเยือนนะครับลองมาเลยครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับไปที่สกอร์ต่ำครับคาดว่าเกมคู่นี้จะเสมอกันไปศูนย์ต่อศูนย์นะครับคู่ที่ห้าครับเป็นเกมระหว่างสปาร์ตารอตเตอร์ดัมครับเปิดบ้านรับเยือน พี เอส วี ไอน์โฮเฟนครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับเชียร์ไปทางเจ้าบ้านครับอย่างสปาร์ตารอตเตอร์ดัมครับรองมาเลยครับ สองจุดศูนย์ไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าเกมคู่นี้จะจบไปเสมอกันไปสามประตูต่อสามครับเกมคู่สุดท้ายครับเป็นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับเปิดบ้านรับกำเยือนทเวนเต้ครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับให้เชียร์ไปทางทีมเยือนอย่างทเวนเต้ครับรองมาเลยครับ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าเกมคู่นี้ครับอาแจ็กซ์ชนะไปได้สามประตูต่อสองครับก็เรียบร้อยครับสำหรับเจ็ดทีเด็ดครับที่นำมานำมาวิเคราะห์ให้ครับเพื่อเอาไว้ไปใช้ในการลงทุนนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าการพนันไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ใช้สติก่อนสตาร์ทนะครับที่จะลงทุนสิ่งใดนะครับก็ต้องมีแนวทางที่ดีนะครับแต่หากใครครับยังไม่มีแนวทางดีๆของตัวเองนะครับตาหมานมีกลุ่มดีๆมาแนะนำนะครับมีกลุ่มฟุตบอลของตาหมานเองครับในกลุ่มก็จะมีการแจกฟุตบอลเดี่ยวครับฟุตบอลสดครับมีเสิร์ฟทั้งวันแน่นอนครับและในกลุ่มนะครับก็ยังมีการแจกตัว วี ไอ พี ครับตัวนี้มีโอกาสเปอร์เซ็นต์เข้าสูงแน่นอนครับมีแจกเฉพาะในกลุ่มเท่านั้นนะครับตัว V ครับมีการประกันบอลตายให้ด้วยครับถ้าไม่สามารถทำเงินได้ครับรุ่งเช้ามาสามารถเคลมเงินคืนได้เลยนะครับในกลุ่มก็ยังมีกิจกรรมดีๆครับมีเสื้อฟุตบอลที่สวยครับเกรดพรีเมียมครับคอยแจกให้สมาชิกภายในกลุ่มนะครับให้เอาไว้ไปใส่เชียร์ทีมตัวเองรักได้เลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าหน้าช่องนั้นเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับของแท้เนื้อแท้ครับอยู่ที่ในกลุ่มฟุตบอลของเรานะครับฟุตบอลสดฟุตบอลเดี่ยวครับตะหมานพาตำแตกพากันเฮลั่นทุกวันนะครับรับประกันคุณภาพขับแก้วแน่นอนครับหากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเข้าร่วมกลุ่มของตะหมานนะครับให้ดูที่ใต้วิดีโอได้เลยนะครับตะหมานทิ้งลิงก์นี่ก็ทิ้งไลน์แอดให้เรียบร้อยเลยครับแอดเข้ามาครับทักเข้ามาครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับมาอิ่มหนำสำราญไปด้วยกันนะครับตะหมานรออยู่ครับลืมบอกไปนะครับในการเข้าร่วมกลุ่มของตะหมานนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับและฝากประชาสัมพันธ์บอกต่อเพื่อนๆให้ด้วยนะครับให้ติดตามช่องของตะหมานสเต็ปแตกเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเจ็ดทีเด็ดที่ตะหมานนำมาเสิร์ฟทุกๆวันนะครับเพื่อไว้ไปใช้ในการลงทุนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับแนวทางที่ตะหมานนำมาเสิร์ฟให้ก็คงจะเต็มอิ่มกันแล้วนะครับไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับวันนี้ตะหมานขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ